สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนทำไอศครีมรสทุเรียนนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีน้ำตาลทรายขาว อันนี้เป็นผงชาไข่มุกกลิ่นทุเรียนนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นทุเรียนนะคะ และก็ไข่ไก่ปกติแม่หน่อยใช้เบอร์หนึ่งหกฟองนะคะเพื่อนๆ แต่พอดีวันนี้ไข่หมดนะคะ มีไข่เบอร์สามในตู้เย็นแม่หน่อยก็เลยเอามาใช้นะคะ แต่แม่หน่อยจะใส่เจ็ดฟองนะคะ อันนี้จะเป็นนมสดรสจืดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำปริมาณเยอะเหมือนแม่หน่อย ให้เพื่อนๆซื้อแบบห้าลิตรนะคะ จะถูกกว่าค่ะ อันนี้จะเป็น Whipped cream นะคะ แม่หน่อยใช้ซันวิปนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมี Whipped cream ยี่ห้ออื่นก็สามารถใช้ได้นะคะ อันนี้แม่หน่อยจะเอามาพักในโถตีไว้ก่อนนะคะ เผื่อว่าให้ความเย็นของ Whipped cream นะคะเพื่อนๆมันกระจายไปสู่โถตีนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถเอาแช่ตู้เย็นได้นะคะ เพราะว่ามันโถตีมันใหญ่นะคะ เพื่อนๆก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะคะ รอจนกว่าโถตีจะเย็นแล้วก็ Whipped cream ละลายกลายเป็นน้ำนะคะ เพื่อนๆแล้วเราค่อยไปตีค่ะอัตราส่วนผสมนะคะ แม่หน่อยจะพิมพ์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ ขั้นแรกนะคะให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ตามด้วยกลีบผงผงชาไข่มุกนะคะกลิ่นทุเรียนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะใช้ตะกร้อนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่นมสดลงไปนะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะค่อยๆใส่นะคะ หรือว่าใครจะใส่ทีเดียวหมดเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งใส่กลิ่นนะคะ กลิ่นเอาไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ จากนั้นนำมาตั้งเตานะคะเพื่อนๆ ใช้ไฟกลางในการต้มค่ะ ในการต้มนะคะให้เพื่อนๆกวนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ และก็อย่าให้ถึงกับเดือดนะคะเพื่อนๆ เอาแค่พออุ่นๆนะคะ แค่พอให้ไข่สุกค่ะ ให้เพื่อนๆนำมากรองใส่ภาชนะที่ใหญ่หน่อยนะคะ จากนั้นพักให้เย็นสนิทนะคะเพื่อนๆ สำหรับ Whipped cream นะคะเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆทำจริงนะคะ ให้ต้มนมเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ค่อยเอา Whipped cream มาพักไว้นะคะเพื่อนๆ เวลา Whipped cream ละลาย ก็จะพอดีกับที่นมของเราเย็นพอดีนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เอาไปตี เวลาตีเสร็จแล้วก็มาผสมเลย Whipped cream ของเราจะได้ไม่ยุบตัวนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นมของเราที่ต้มไว้ก็เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น Whipped cream นะคะที่แม่หน่อยตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำมาผสม ในอ่างผสมนี้นะคะเพื่อนๆ การตี Whipped cream ก็ ให้ตั้งยอดแข็งประมาณนี้นะคะ แบบนี้จะพอดีนะคะ จะเป็นการตีสำหรับแต่งหน้าเค้กนะคะเพื่อนๆ ถ้าตีประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะผสม Whipped cream ลงไปในอ่างผสมเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อเท Whipped cream ลงในอ่างผสมแล้วนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆใช้ไม้พายนะคะ ค่อยๆตะล่อม เนื้อ Whipped cream แล้วก็นมนะคะให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ หรือใครจะใช้ตะกร้อมือก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆ ผสมให้เข้ากันก่อนแล้วก็ค่อยใช้ไม้พายปาดอ่างทีหลังนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะให้เพื่อนๆใส่กลิ่นลงไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะใส่ตอนที่ตะล่อม ให้เนื้อไอศครีมเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ค่อยใส่ก็ได้ค่ะ มีสีผสมอาหารด้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปตามชอบเลยนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆ นำเนื้อไอติมของเรามากรองอีกรอบนึงนะคะ เพื่อความเนียนค่ะ ทำออกมาแล้วก็จะได้หนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ และก็ยังเหลืออีกนะคะ แบบนี้นะคะ เอ่อ พอเขาเย็นตัวนะคะเพื่อนๆเขาก็จะแยกชั้นนะคะ ระหว่างครีมแล้วก็น้ำนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่า เวลาเราขายนะคะ เนื้อก็จะเนียนเหมือนเดิมค่ะ สำหรับอันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างแบบที่แข็งแล้วนะคะ แม่หน่อยเพิ่งเอาออกมาจากตู้เมื่อกี้นะคะ แต่เป็นรสช็อกโกแลตนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เนื้อก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้า ไอศครีมเป็นแข็งๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะได้เยอะชิ้นนะคะ และก็จะได้กำไรดีนะคะ แต่ว่าอันนี้ข้อเสียก็คือจะเอาออกยากนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จะออกยากและก็ไม่ไม่ค่อยสวยนะคะ อันนี้แม่หน่อยจุ่มน้ำแล้วนะคะ ต้องเคาะสักหน่อย เนี่ยนะคะเพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็กดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ขายโคนละห้าบาทค่ะเพื่อนๆ และอีกแบบนะคะที่แม่หน่อยทำนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ขนาดถ้วยสามออนนะคะ แต่แม่หน่อยบอกไว้ก่อนนะคะ แบบนี้ไม่ไม่ค่อยมีกำไรนะคะ เพราะว่าเปลืองมากเลย เปลืองเนื้อไอศครีมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่หน่อยจะขูดเนื้อให้ดูนะคะ ว่าจะเอาที่ตักไอติมตักไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาช้อนขูดให้ดูเนื้อข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ ความเรียบความเนียนก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เนื้อเนียนนะคะ ให้เพื่อนๆเอาไอศครีมนะคะมาคนบ่อยๆ แต่แม่หน่อยไม่คนนะคะ เพราะว่ายุ่งยากเสียเวลานะคะเพื่อนๆ หรือว่าใครจะเอาไปปั่นก็ได้นะคะ ก็จะเนียนยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ให้นำไปแช่ตู้เย็นช่องฟรีซหรือว่านำไปแช่ตู้แช่นะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ เรามาดูต้นทุนกำไรไอศครีมทุเรียนกันนะคะเพื่อนๆ เมื่อคิดคำนวณต้นทุนออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ สองร้อยสี่สิบหก บาท แม่หน่อยตัดไปที่ สองร้อยห้าสิบ บาทเลยนะคะ แม่หน่อยจะบวกค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สไปที่ สามสิบ บาทนะคะเพื่อนๆ ก็จะรวมเป็นต้นทุนประมาณ สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ หนึ่งสูตรนะคะเพื่อนๆจะสามารถตักได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ โคนนะคะ ขึ้นอยู่กับการตักของเราด้วยนะคะว่าตักมากตักน้อยนะคะ ต้นทุนต่อโคนนะคะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่งสองห้า บาทนะคะ เป็นโคนปลายแหลมนะคะไซส์ เอส นะคะเพื่อนๆ ดังนั้นนะคะต้นทุนโคนก็จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด จุดสองห้า ถึง สี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราขายได้ หนึ่งร้อย โคนนะคะ ต้นทุนก็จะตกอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ กำไรก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ต้นทุนต่อชิ้นจะอยู่ที่ สามจุดสองสอง บาท กำไรต่อชิ้นจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆสามารถตักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โคนนะคะ เพื่อนๆ ต้นทุนก็จะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ กำไรจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อหนึ่งสูตรนะคะ เพื่อนๆ ต้นทุนต่อชิ้นจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า บาท กำไรต่อชิ้นจะอยู่ที่ สองจุดสองห้า บาทค่ะ สำหรับการคำนวณต้นทุนกำไรนะคะ จะเป็นการคำนวณคร่าวๆจาก ประสบการณ์การขายของแม่หน่อยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตักของเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าจะตักได้มากได้น้อยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับราคาที่เพื่อนๆขายด้วยค่ะ สำหรับแม่หน่อยขายที่โรงเรียนนะคะ แม่หน่อยขายชิ้นละห้าบาท กำไรก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ